สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวมูนนักปั่น9ดาว max นะครับกับเกียร์แว่นปีกดาวเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะโหดสักแค่ไหนนะครับรีวิวไปแล้วเมื่อวัน2วันก่อนนะว่ามูนตัวนี้มีการ buff เรียบร้อยครับจากตัวเกมนะเป็นการแอบ buff นะครับเรื่องแต่ว่า ไม่ค่อยมีคนอยากได้มากนักนะครับการใช้งานดูเหมือนจะไม่ค่อยชัดเจนแต่จริงๆเนี่ยก็มีคนเปิดแล้วก็มีคนเล่นในระดับสูงก็มีคนเล่นอยู่หลายคนอยู่เหมือนกันนะเพียงแต่ว่าเขาใช้ในเกมเล่นเองเท่านั้นครับคือเกมตั้งรับเนี่ย ไม่ได้โหดนะครับก็มีความบางครับแล้วก็ combo ความสามารถไม่ได้นะมันก็ไม่สามารถเบียดตัวเกมตั้งรับได้แต่ว่าตัวเกมนั่นเองอย่างที่ผมบอกนะจัดทีมแบบไหนก็ได้ครับเอาให้เรารู้สึกว่าชนะศัตรูได้ง่ายขึ้นได้ไวขึ้นเนี่ยก็จะเล่นได้สนุกมากขึ้นนะครับซึ่งมูลนักปั่นเนี่ยมีการนำมาใช้ในเกมเล่นเองค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะแต่เดี๋ยวมาดูนะครับอันนี้ผมได้ทดสอบแล้ว9ดาว max บวกเกียร์แว่นปีกดาวนะครับและก็ได้ค่าตันด้วยนะนะครับ skill บวกครับฟองสบู่ครอบศัตรูนะครับเป็นค่าตันเลยนะ 3.5 วินาทีนะครับเรียกได้ว่าลอยกันจนลืมเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ครับแว่นปีกดาวนะครับ skill บวกนะครับค่าต่ำสุดเป็น3วิตรงแวบๆนะสูงสุดจะเป็น 3.5 วินะครับคือถ้าเกิดใครเปิดได้เนี่ยแล้วไม่มีมูลนักปั้นเอาไปใช้กับตัวเอ็ดเวิร์ดเรือดำน้ำก็ได้หรือถ้าเกิดไม่ต้องการใช้ skill บวกก็เหมือนตัด skill บวกออกไปก็ไปใช้หลบ skill ตั้ง skill ลดแรกนะครับ option ไหวพริบก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวมาดูนะได้รีวิวจนได้ครับ9ดาว max บวกเกียร์แว่นปีกดาวค่าตันด้วยโอ้โหอะไรจะ perfect ขนาดนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวเกมก็ buff แล้วนะครับแล้ว Ranger เรียกได้ว่าอันนี้คือถึงเลยนะครับเพียงแต่ว่าไม่มีอัปเกรดธาตุแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะโหดมากแค่ไหนนะครับ ตู้กาชานะเดี๋ยวสุดสัปดาห์เพิ่ม rate นะครับใครอยากได้ Ranger อยากได้เกียร์อยากจัดแพ็คนะผมแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับอาจจะนี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะแล้วก็รับเติมเกมมากว่า 5 ปีแล้วนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS นะครับทางร้านมีบริการกดแพ็คสำหรับ Android นะคือถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby นะ Android กดรับได้เลยนะครับเจ้านี้นะครับรับเติมเกมอื่นๆราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับจะเติมเกมเติมบัตรต้องร้านเจ๊น้ำการค้าเลยครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับแล้วก็ใต้ description คลิปนะครับเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วใครพร้อมรีบไปจัดได้เลยนะครับ กราบขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับคุณศิลป์คุณศิลป์ก็ถือว่าเป็นคนที่ติดตามนะส่งไอดีมาให้รีวิวอยู่ต่างๆนะแล้วก็มีได้รับเสื้อผมไปแล้วนะนะตอนแรกกะว่าจะแจกเคยแจกไปแล้วนะครับก็เรียกได้ว่ากราบขอบคุณนะดูไอดีครับอย่างเทพเลยนะ9ดาว max ทั้งทีมเลยนะโอ้โหนะครับกิวคุณว่าอยู่กิว ใช่อยู่กิลด์นายศิลปะนะครับถ้าไม่อยู่กิลด์นายศิลปะนี่จะขอดึงตัวมาเข้ากิลด์ผมเลยนะแต่นะอยู่กิลด์ดีแล้วครับก็ดีแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ9ดาว max เลยนะครับก็มีพลังเวทโจมตีนะครับสูงถึง2.5 ล้านโอ้โหนี่คือเรียกได้ว่า damage ก็น่าจะหวังผลได้อยู่เหมือนกันนะส่วนพลังชีวิตนะครับก็เกือบ10 ล้านนะครับตำแหน่งยืนเนี่ยผมติดตัวนี้นิดนึงแหละนะครับถ้ามันยืนไกลกว่านี้มันน่าจะโกงได้มากกว่านี้นะครับนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ดีนะความเร็วในการโจมตีก็ดีนะครับ cooldown Ranger นะครับเป็น9ดาวนะครับธาตุแสงใช่ไหมก็จะเริ่มที่8 วินาทีนะครับอันนี้ max หารครึ่งนะก็เหลือ4นะครับแร่ธาตุถือว่าไม่เยอะนะ เรียกได้ว่า buff เดือนนี้ด้วยนะครับแล้วก็แร่เดิมที่ไม่ได้เยอะนะครับ skill หลักนะครับ เป็น damage พิษนะครับคือยกนานขึ้นอีก 3.5 วินาทีจะไม่นับ damage แล้วเพราะว่า damage มันจะนับแค่ 6 วินาทีเท่านั้นนะครับตาม skill เดิมนะเพราะว่ามันยกขึ้นไป 6 วินาทีนะครับแต่ว่าส่วนลอยเพิ่มเติมก็คือให้มันลอยจนลืมแล้วกันนะนะครับไม่สามารถโดน damage จากตัวภาคพื้นปกติได้ในตอนที่ลอยเพราะว่าสถานะเนี่ยมันจะเหมือนเป็นตัวบินนะครับซึ่งจะใช้ตัวกันบินยิงก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะซึ่งหลังๆผมไม่ใช้แล้วนะครับก็เลยได้ว่าลอยมาเนี่ยจังหวะตอนที่มันจะตกพื้นเนี่ยมันโดนยิงได้คล้ายๆกับเรียกเพื่อนนะอย่างที่บอกนะครับ skill นี้กว้าง250จุด cooldown skill 8 วิครับมีการข้ามไม่เห็นแล้วนะ นะครับแล้วก็ยกจำนวนหลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับ reset skill นะครับแล้วก็เพิ่มระยะโจมตีนะกว้าง350จุด cooldown skill 9 วินาทีนะครับร่างโคลนครับก็จะโคลนตัวเองนะติดความสามารถ hyper ได้นะครับโคลนเพื่อนไม่ติดความสามารถ hyper นะครับไม่สามารถโคลนบินและกันบินได้นะครับส่วนความสามารถ9ดาวนะคือเสียดายตรงที่ว่า มันน่าจะมี combo นะครับในความสามารถ9ดาวเนี่ยมันจะโหดได้มากกว่านี้โอ้โหตัว reset 15ใบอิจฉามากๆนะครับแต่ว่าตัวนี้ถ้าเกิดได้ลาด จะดีนะครับก็คือตายปุ๊บสุ่มติด1 skill ดูเกียร์นิดนึงนะเกียร์ของรอบนี้เลยนี่บอลชายหาดนะครับพลังโจมตีรวมใช้ skill เบิ้ลนะครับ เน้นเป็นปล่อยตัวไวครับส่วนแน่นอนนะแว่นปีกดาวนะครับ skill บวกนะคือเน้นเฉพาะตัว Ranger เลยนะครับถ้าไม่ใช้กับตัวมูนนักปั่นก็ต้องเอาไปใช้กับตัวเอ็ดเวิร์ดเรือดำน้ำถ้าไม่เอา skill บวกก็ใส่ Ranger ทั่วๆไปได้เลยนะครับเดี๋ยวมาทดสอบกันดูนะครับอันนี้แจ้งครั้งหนึ่งขออภัยนะครับเนื่องจากว่าตัว บาวซุดนะครับบาวซุดที่ตัวเกมเนี่ยเขาเคยเอามาทดสอบเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ยกบอสนะผมจำผิดไปเองนะนะแล้วก็ในข้อมูลเกมก็เขียนนะครับว่า ใน skill ยกนะครับมันไม่สามารถที่จะยกตัวบอสนะครับตัวบอสก็คือบอสด้านต่างๆนะแล้วก็ตัวผู้พิทักษ์ไม่สามารถที่จะยกได้ ถ้ายกได้ก็คือชนะกันรัวๆครับแล้วก็สังเกตนะครับว่ามันติด ร่างโคลนค่อนข้างจะดูดีขึ้นนะครับอันนี้คือยกไปตายเลยไม่ทันเห็นอะไรเลยนะครับแล้วก็ดูนะบอสโดนพิษทีเดียวก็ตายเลยครับเรียกได้ว่า damage นะครับค่อนข้างจะ หนักแบบเฮ้ยหนักจริงๆโอ้โหถ้ามีอัปเกรดธาตุนี่คือน่าจะแจ่มจริงๆนะ นะครับอันนี้คือโอเคแค่นี้ก็ดีแล้วนะคือยกไปปุ๊บนี่คือตายเลยไม่ต้องหวังผลอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบกับ Ranger ตึงๆนะนิดนึงนะครับว่า damage อาจจะ1จุดเท่านั้นดูนะครับนี่เริ่มติดร่างโคลนดีขึ้นนะครับ แต่ว่าระดับสูงนะนี่เห็นไหมมันมีการยกข้ามแบบค่อนข้างชัดเจนมากคือ buff ชัดๆเลยนะครับยกหน้ายกกลางนะครับแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นข้ามหลังอะไรมากมายนะเพราะว่า250จุดนี่คือจริงๆต้องใช้คำว่าโคตรจะแคบเลยนะครับแล้วดูครับว่ามันตายเลยอ่ะยังไม่ทันลอยเลยนะ ทดสอบกับ Ranger ดีกว่านะครับ แน่นอนนะแต่ยังเป็น Ranger ตัวเดิมๆอยู่ครับแต่ให้ดูความแตกต่างครับว่า มันจะ ตายยากตายง่ายแค่ไหนครับตัวแรกเนี่ยคือตายง่ายจริงคือมีความแปลกมีคนสอบถามมาหลายคนแล้วว่าพี่มันแปลกอยู่เหมือนกันนะว่าทำไมเจอบราวยมทูตนะครับ มันถึงแบบตายง่ายเหลือเกินนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันทั้งที่ไปทดสอบกับตัว มืดอื่นๆเนี่ยบางทีมันมีจังหวะที่เฮ้ยมันยังไม่ทันตายทันทีนะมันมีจังหวะค้างอยู่นิดนึงนะครับแต่พอเป็น ตัวยมทูตปุ๊บเนี่ยก็เห็นว่าเฮ้ยมันดูจะตายง่ายๆอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับนี่ครับคือมันตายไวขึ้นด้วยนะโอ้โหแล้วมีจังหวะแบบยก2จังหวะ3จังหวะก็มีจะให้ลอยทะลุเกมไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ นะอันนี้เป็นการทดสอบนะไม่ต้องดราม่าครับคือบางคนจะแบบว่าให้ต้องปล่อยตัวให้เท่ากันต้องนู่นนี่นั่นครับคือที่ผมไม่ทำแบบนั้นเพราะว่าเราทดสอบตามสภาพ Ranger ตามสภาวะตอนนั้นเลยให้เห็นเลยครับว่าเมื่อ Ranger ขึ้นไปถึงสภาวะขั้นสูงแบบนี้เนี่ยการใช้งานมันจะเป็นยังไงจริงๆเราสามารถวิเคราะห์กันเองได้ชอบก็ใช้ไม่ชอบข้ามแค่นั้นเองอ่ะเดี๋ยวทดสอบกับมืด4ตัวนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะลอยแล้วมีจังหวะที่แบบนานไหม นะเพราะว่าเราจะเห็นว่าบางตัวเนี่ยอันนี้โดนลำนำด้วยลำนำแล้วหันไปยกตัวเองไหม โอ้โหอ่ะอันนี้คือเรียกได้ว่าเริ่มจะเห็นนะครับว่าแบบ อันเนี้ยเห็นนะครับเห็นชัดเลยครับว่า มันจริงๆแล้วว่า เมื่อเทียบกับตัว บาวยมทูตนะครับที่เป็นสายพลังนะ ไอ้บาวยมทูตอ่ะมันต้องถึกได้มากกว่านี้จริงๆซึ่งเกียร์พวกนี้ผมใส่เกียร์ปลอกกว่าบาวยมทูตเยอะมากๆด้วยแล้วก็ไม่ใช่สายพลังด้วยก็จับสังเกตเห็นว่าเกมมีความแปลกๆอยู่งั้นนะ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วล่ะ <laughs> นะ นะครับตั้งแต่เกมเปิดแล้วครับมันมีความแปลกประหลาดค่อนข้างจะเยอะมากนะครับดูครับว่า อาจจะตายจริงนะครับแต่ว่ามันมีระยะเวลาอยู่เหมือนกันคือเนี่ยมีกระเด็นก่อนกระเด็นคือ damage ลดลงครึ่งหนึ่งนะครับถ้าไม่ใช่สายพลังเนี่ย damage ลดลงครึ่งหนึ่งเนี่ย Ranger จะกระเด็นดูนะครับว่ามันกระเด็นก่อนมีจังหวะที่แบบว่าเฮ้ยไม่ได้วูบตายทันทีเหมือนยมทูตนะยมทูตนี่คือใช้คำว่าพี่วูบตายได้เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้คือก็ยังชัดเจนอยู่นะครับว่าก็ถือว่าเป็น Ranger ที่มีความเปราะบางแต่ก็คือบางอ่ะผมก็ไม่รู้จะใช้คำว่าบางแบบไหนแล้วบางคนอาจจะแบบมองว่า บางคือบางหมดเลยต้องแยกก่อนว่าบางแบบ เป็นกระดาษเปียกอ่ะทิชชู่เปียกอ่ะอันนั้นคือบางจัด Ranger บางตัวเป็นแบบนั้นจริงนะก็จะใช้งานยากในกรณีที่แบบไม่ได้มี skill พิเศษนะครับหรือว่าความสามารถ hyper พิเศษเนี่ยแบบนี้ก็จะใช้ค่อนข้างจะยากนะครับแต่บางตัวคือบางตามปกติอันนี้ต้องให้ความรู้ก่อนบางคนอาจจะเล่นกันใหม่ๆนะในเกมเนี่ย สายที่มันถึงจริงๆเนี่ยก็ต้องยึดว่าเป็นพลังแน่นอนนะครับแต่ว่าว่องไวนะครับกับไหวพริบเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะบางอยู่แล้วนะหลังๆ Ranger ทำออกมาบางทั้งนั้นเลยนะครับยกเว้นว่ายืนไกลนะครับหรือว่าจะแบบว่าไม่ได้บางเฉียบเรียกว่าบางตามปกตินะเมื่อมี Ranger ป้องกันครับเมื่อมีเกียร์ดีๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะ ยืนได้นานขึ้นนี้มันก็แล้วแต่รายละเอียดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเอาจริงตัว Ranger ที่แบบจะบอกว่า Ranger ตัวนี้บางไอตัวถึกในเกมแทบจะไม่มีเลยเอาจริงน้อยมากๆนะถ้าตัดสายพลังทิ้งนะแทบจะไม่มีเลยนะครับอ่ะเจอซัลลี่ไอดอลดูนะครับ อันนี้เป็นธาตุแสงเหมือนกันนะดูครับว่า โอ้โหนี่คือตีธรรมดาก็มีตายอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอ่ะยกขึ้นไปแล้ว ตายไหมเพื่อน เหมือนมาตายตอนจังหวะที่ ลงนะ เหมือนมาตายแล้วก็เหมือนมีแปลกๆด้วยคืออย่างที่บอกว่าต้องระวังจุดหนึ่งตรงที่ว่าเกมเนี่ยบางทีก็มีบั๊กอะไรแปลกๆบางทียกขึ้นไปเนี่ยมันไม่ควรโดน damage เพราะว่าสถานะมันกลายเป็นตัวบินไปแล้วนะครับ มีตายครับเหมือนลอยขึ้นไปลงมาลอยใหม่ลอยขึ้นไปลอยไปลอยมา ตัวเหนื่อยเลยนะครับถ้าไม่ได้รับ buff จากตัวภาคพื้นเนี่ยก็คือเรียกได้ว่า มันก็ตายนะคือผมไม่อยากได้แบบนี้จริงๆแต่ว่าเห็นน้อยมากครับสำหรับคนที่ลงทุนครับปั้นตัว มูนนักปั่น9ดาว max อันนี้คือต้องเรียกว่าเห็นน้อยจริงๆนะ นะเพราะว่าบางคนอาจจะแบบไม่กล้าเสี่ยงไหมไม่อยากลงทุนไหมเพราะว่าการเปิดกบ9ดาวเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะออกกันง่ายๆนะต่อให้เติมก็คือบางทีก็เรียกได้ว่าเปลืองงบนะครับ แต่คุณศิลป์นี่คือสุดนะต้องยอมรับจริงๆนะครับว่า ลงทุนนะครับทำ9ดาว max เลยนะครับแล้วก็เปิดได้เกียร์แว่นด้วยแล้วได้ค่า max ด้วยอันนี้คือโหดจริงอ่ะลองกับเบลล็อกนะครับ อาจจะเทียบไม่ได้อยู่แล้วนะล็อกก็คือตัว damage ขั้นสุดอยู่นะครับแต่นี้คือเราเอามาให้ดูนะครับว่านี่ยกแล้วตายเหมือนกันตายหมดเลยเหมือนกันแต่ว่าเกียร์ของเบลล็อก ID 3ของผมเนี่ยก็ไม่ได้ถึกอะไรมากมาย ก็จะไปเน้น damage นะครับ แต่ว่าตัวเราปล่อยเยอะนะตัวเราปล่อยเยอะเราจะได้เปรียบกว่าอยู่แล้วนะครับอันนี้น่าจะต้องรู้กันอยู่แล้วนะนะครับว่า Ranger นะครับคือถ้าทำความเข้าใจจริงๆเนี่ย Ranger ถ้าเราปล่อยได้เยอะกว่าเราจะได้เปรียบกว่าเยอะอันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วล่ะนะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของจำนวน Ranger ออกมาเยอะกว่าก็ค่อนข้างจะได้เปรียบอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นแบบนั้นแต่ถ้าเกิด Ranger เนี่ยมันไม่ได้โหดอะปล่อยตัวเยอะกว่ามันอาจจะแบบว่าก็ไม่ได้มีผลอะไรมากนักนะแต่ส่วนใหญ่ก็คือปล่อยตัวเยอะกว่าก็จะได้เปรียบนะครับแต่นี้คือเอามาเทียบให้ดูนะว่าเฮ้ย Ranger ตัว damage กับตัวป่วน นี่แล้วมันเป็นป่วนที่มี damage อยู่ในตัวนะครับอันนี้ทดสอบดูนะว่าถ้าเจอกับถึกๆนี่อย่างนี้ถึกๆเลย นะครับดูนะครับว่า มันจะตายไหมนะครับตัวแรกลอยขึ้นไปแล้วลงมาก็ยังไม่ตายนะครับ ลอยลงมาอีก อาจจะดูว่าถึงขั้นตายไหมนะครับ สี่ตัวนะสี่ตัวนะอันนี้ผมไม่ลงน้ำแข็งด้วยครับให้ลงมาลงลอยลงแล้วก็ลอยลงแล้วก็ลอยโอ้โหเพลง โจยบอยมาเลยนะขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลง ขึ้นให้สุดต้องลงให้มิดคือเรียกได้ว่ามันก็ โอ้โห ยกจนข้างล่างโล่ง ใช่ว่ายกจนข้างล่างโล่งไปดีกว่านะซึ่งเดี๋ยวลองไปเล่น PVP เดี๋ยวผมขอคัดทีมนิดนึง โอ้โหซ่อนเลนด้วยลองตีดูแล้วกันนะ จะไปทำความแพ้ไหมเนี่ย ทีมไม่ได้ใช้ตัวกันบินด้วยจะเจอบินไหมไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับเล่นกันเป็นทีมดูนะครับ ซึ่งคุณศิลป์นะครับก็ใช้นะครับในส่วนของตัว รอบโตเกียวดิวเจอร์ชื่ออะไรฮานามิจิไม่ใช่อันนั้นสแลมดัง ทาเคมิจิใช่ป่ะประมาณนี้นะครับคือต้องการที่จะให้โคลนทีมด้วยนะครับเพื่อที่จะปล่อยตัวอื่นๆออกมานะครับหรือแม้กระทั่งนะครับโคลนตัวไอ้เจ้ามูลนักปั่นเนี่ยเพื่อที่จะให้มันนะครับดูนะครับว่าตายไม่ตายเนี่ยไม่สนนะครับไม่สนเลยนะครับแต่ยกขึ้นไปแล้วยกได้จำนวนมากแบบนี้คืออย่างน้อยๆก็ทำลายจังหวะนะอย่างที่รู้กันนะครับว่า Ranger มี cooldown skill นะครับ Ranger ตัวไหนนะครับที่ cooldown skill เยอะ พอเขากำลังจะร่ายเวทปุ๊บถ้าตัวไหนถ้าร่ายเวทไวจะค่อนข้างได้เปรียบนะครับถ้าตัวไหนร่ายเวทช้านะครับแล้วโดนนะ skill สกัดจุดอาจจะโดน stun โดนกระเด็นโดนขีปนาวุธเนี่ยมันนับ cooldown ใหม่นะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เรียกได้ว่ามีผลครับค่อนข้างจะมีผลมากๆนะครับ นะครับอ่ะมาครับ โอ้โห ผมใช้ว่าอิจฉานะตัวผมเองเนี่ยรู้การใช้งานแบบนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบแต่เราก็ไม่ได้ปั้นถึงนะแล้วก็อยากได้ในส่วนของเกียร์แว่นด้วยนะครับ ดูครับนี่ยกไปตายอันนี้คือตายเลยครับโอ้โห คือพอถึงเนี่ยมันพึ่งได้เลยนะครับมันถึงขั้นทำ damage ชนิดที่ว่าตายได้อันนี้ผมถึงบอกว่าในส่วนของ อนาคตนะครับถ้าสมมติว่ามีตัว damage ไม่รู้นะเขาบอกว่ามีแน่นอนตัวในอนาคตใน skill นี้นะครับเพียงแต่ว่าโอ้โหโดนหยุด5วิธี ตึงไปตึงไปนะครับ ไม่ไหวครับอันนี้แพ้เลย นะครับเดี๋ยวขอซื้อเล่นอีกสัก2รอบแล้วกันนะ อยากสนุกครับขอสนุกอีกนิดนึงนะขออนุญาตใช้5 ruby นะครับ ซื้อเล่นสนุกสนุกหน่อยแล้วกันนะ นะครับ ในส่วนของ PVP นะครับหมุนเวียนอันนี้มีคนคอมเมนต์เข้ามาเห็นด้วยกันค่อนข้างจะเยอะนะครับว่าหมุนเวียนน่ะมันแคบนะครับแล้วบอทเนี่ยตามที่บอกนะว่าเวลาบอทมันโหดเนี่ยมันจะไม่ยึดเกียร์ด้วยบางทีเนี่ยเกียร์ไม่ต้องโดนเกียร์กากๆเนี่ยอยู่ดียิงเราตายแบบงงๆเนี่ย จะเจอได้เยอะนะครับฉะนั้นเนี่ยพอ map มันแคบปุ๊บใช่ไหมพอแบบมันแคบนะครับมันยิงเราตายถ้าเกียร์ป้องกันเราไม่ดีนะครับมันยิงแป๊บเดียวเราหายนะเราก็ปล่อยตัวสร้างขึ้นมาไม่ทันนะเพราะว่า map มันค่อนข้างจะแคบนะครับฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็มีผลนะค่อนข้างจะมีผล ชัดเจนนะครับแต่แล้วก็ทีมไหนที่แบบถึกๆหน่อยตัวปล่อยได้ไวๆครับก็จะ อาจจะไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะครับ ดูครับดูแล้วกันนะ คือ buff ไปแล้วเนี่ยยกแบบว่ายกเกลื่อนกลาดมากๆครับแล้วนานด้วยนะ ดูครับ ยกนานครับแบบที่ไม่ต้องสนเลยนะครับว่าแบบยกไปจะตายไหม ยกไปแล้วเดี๋ยวก็ลงมาทับที่เดิมครับลงมาก็ยกขึ้นไปใหม่ได้นะครับนี่อย่างนี้นะครับในกรณีที่มีเกียร์นะครับโดนแน่นอน โอ้แต่บอทมันโหดจริงว่ะ โอ้โหอันนี้คือ ตัว damage เขาแบบโอ้โห ไม่ไหวครับอันนี้ผมอาจจะกากเองนะคืออย่างที่บอกครับด้วยมือถืออัดหน้าจอนะครับมันก็จะมี ปัญหาแบบนี้แต่แล้วว่าคนอาจจะเล่นเก่งกว่านี้อันนี้คือเต็มที่สุดๆแล้วนะเต็มที่สุดๆแล้วนะครับแต่ให้เห็นนะครับว่าแบบเฮ้ยมันยกลอยขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะมากๆมารอบสุดท้าย บอทนี่ก็เกรียนเหลือเกินนะครับซึ่งวันพุธนะครับจริงๆจะเข้าสู่ภาวะบอทเริ่มโหดแล้วส่วนใหญ่ต้นสัปดาห์เนี่ยมันจะไม่ค่อยโหดมากนักนะ อันนี้คือเข้าสู่วันพุธแล้วจะเริ่มเข้าสู่ step ปกติแล้วนะครับ อ่ะมาดูกันครับจริงๆผมกด auto เลยก็ได้นะเพราะว่ามือปล่อยไม่ทันครับคืออย่างที่บอกว่าที่ผมเล่นเองแล้วแพ้เนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะผมกากนิ้วไม่ไวนิ้วไวไม่พอครับเพราะว่า Ranger เขาอะ9ดาว max นะครับแล้วก็บางตัวก็เกียร์ปล่อยตัวไวด้วยนะมันก็เลยทำให้ แต่ว่าการปล่อยตัวเนี่ยไม่ทันครับปล่อยตัวช้าไป นะแต่ bot เนี่ย bot มันปล่อยตัวที่ค่อนข้างจะทะลักอ่ะดูครับนี่ยกไปครับ ไม่สนครับว่าจะตายหรือไม่ตายครับแต่ว่ามันยกนานจริงๆครับซึ่ง damage ก็โดนแค่6วินะ ในส่วนที่เหลือนะครับ 3.5 วิก็เรียกได้ว่าลอยไว้ ก่อนอย่างน้อยลอยขึ้นไปมันก็ทำอะไรไม่ได้ครับ นี่ครับ แล้วพอถ้ามันหล่นลงมาแล้วลอยขึ้นไปอีกเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องตายเดี๋ยวต้องตายสักรอบนึงแหละนะตกลงมาแล้วโดนลอยขึ้นใหม่ๆเนี่ยเพราะว่าบางทีตกลงมาโดน damage ภาคพื้นนะครับหรือนะครับตกลงมาแล้วไม่ได้ทันรับ buff ของภาคพื้นไม่ได้ heal เลือดไม่ได้เกาะเลือดนะครับ นี่เห็นไหมนี่แล้วจังหวะแบบนี้ ยกขึ้นไปนะครับแล้วป้อมข้างล่างโล่ง นี่ เอ้ยขออภัย เอ้ยกลับขออภัยผมไม่ทันดูว่าเป็นคนไทยเพราะว่าเวลาผมเอา ID ของทางบ้านเนี่ยผมจะไม่ตีคนไทยนะเพราะว่าเผื่อเขาเป็นเพื่อนกันอากาศขออภัยอันนี้กราบขออภัยจากใจจริงเพื่อมาเจอนะครับผม เห็นชื่อภาษาอังกฤษตีเลยขออภัยจริงขออภัยจริงนะไม่ทันดูว่าเป็น ธงไทยนะครับเพราะบางกิวคือเขาจะไม่ตีคนไทยกันนะหรือบางทีเป็นเพื่อนกันอากาศขออภัยจริงอันนี้ไม่ทันดูนะ บทสรุปนะครับ ส่วนตัวชอบถ้าให้เลือกได้ก็เอาแล้วก็ใช้ด้วยนะเพราะผมมองว่าให้เกมนั่นเองเนี่ยค่อนข้างจะสนุกนะครับแต่ว่าพอเป็นหมุนเวียนปุ๊บเนี่ยมัน map ค่อนข้างจะแคบนะครับซึ่งถ้าเกิดเป็น map กว้างตามปกติเนี่ยมันก็จะมีระยะนะครับก็คือกว่าศัตรูจะมานะครับแล้วเราเห็นแล้วนะครับว่าเดิมนะครับ skill เนี่ย ยกขึ้นไปนะครับกว้างแค่250จุดเกม buff ไปแล้วทำคลิปให้ดูแล้วนะครับว่า มีการข้ามนะครับแล้วก็มีการยกในจำนวนที่ค่อนข้างจะหลายตัวแบบชัดเจนเลยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าพอเป็นตัว9ดาว max ครับอันนี้คือเกียร์เนี่ยเป็นพลังโจมตีแค่จุดเดียวเท่านั้นนะ นะครับไม่ได้มีอัปเกรดธาตุนะครับก็เรียกได้ว่าด้วยนะครับค่า status นะครับเวทโจมตีเนี่ยมันสูงถึง2.5 ล้านนะเราก็เห็นได้เลยนะครับว่าถ้าเป็น Ranger ที่แพ้ธาตุนะครับหรือว่ามีความเปราะบางเนี่ยก็เรียกได้ว่าอาจจะตายได้เลยหรืออย่างน้อยๆก็กระเด็นให้เห็นนะครับก็คือพลังลดครึ่งหนึ่งนะครับพอลงมาปุ๊บถ้าไม่ได้รับภาคพื้นโดน damage ภาคพื้นใส่อีกก็ตายได้อยู่นะครับหรือไม่ก็ยกขึ้นไปอีกเอาขึ้นเอาลงอยู่งั้นนะครับต้นปวดหัวเลยทีเดียวนะครับส่วนตัวก็ยังมองเหมือนเดิมครับว่า ยังใช้เน้นในเกมเล่นเองซะมากกว่านะครับในส่วนของเกมตั้งรับก็อย่างที่เห็นนะว่าตัวไม่มีความสามารถ hyper นะครับการใช้งานก็เลยจะค่อนข้าง ไม่ค่อยได้เห็นเยอะมากนักอ่ะผมจะเน้นไปที่ลีกสูงก่อนเพราะว่าลีกสูงเนี่ยถ้าใช้แสดงว่ามันโหดจริงนะครับถ้าไม่ใช้ผมจะไม่บอกว่ามันกากนะเพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าด้วย combo นะครับในยุคปัจจุบันนะครับค่อนข้างจะมันชัดเจนแล้วว่า นะครับส่วนใหญ่เนี่ยหยุด5เมื่อกี้เห็นแล้วนะหยุด5จะค่อนข้างตึงมากๆนะครับ แชงกอรี่ไม่ใช้เนี่ยแสดงว่าก็ยังไม่ได้ถึงขั้นแบบโหโหดปรี๊ดอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าแชงกอรี่นี่เขาจะเป็นสายทดสอบนะครับแล้วก็บนตำนานนะครับส่วนใหญ่เขาก็จะ จัดทีมนะครับเพื่อที่จะเจอทีมนี้ใช้ตัวแบบนี้ชนะไหมเป็นยังไงไหม ว่าเดี๋ยวบางคนจะต้องบอกว่าอ้าวบนตำนานไม่เห็นใครใช้เลยนะครับ ก็ โอ้อันนี้คือทีมร่างทองนะครับ ก็ตามนั้นครับเพราะว่าด้วย Ranger เดิมๆมันมีตัวโหดๆค่อนข้างจะเยอะนะมันก็เลยทำให้ เรื่องของการเบียด อย่างเงี้ยทีมนี้นี่กิวใหญ่นะถือว่าเป็นกิวใหญ่นะใช้ในเกมเล่นเองนะวันนี้น่าจะอัปเกรดธาตุแหละ นี่ โอ้โหยืมได้ไหม <laughs> ยืมได้ไหมนะครับยืมได้ไหมนะครับได้ยก103.2 วินะครับแล้วก็อัปเกรดธาตุโอ้แล้วเกียร์ตึงเนี่ยแบบเนี้ยคือมันอาจจะยกต้นตายไปเลยก็ได้นะครับนี่เพราะว่ามันค่อนข้างจะโหดมากอันนี้อย่างที่บอกครับว่าก็จะมีนะครับ นะมีการใช้งานอยู่ ปูมาอีกแล้วครับ อย่างที่บอกครับนี่เขาใช้ปูกันเลยนะครับคือถ้ามันดีจริงก็ใช้กันเต็มไปหมดอยู่แล้วล่ะ จะบอกว่าใช้เฉพาะส่วนอะไรก็ดูค่อนข้างจะแปลกไปนิดนึงนะครับฉะนั้นก็เอาเป็นประมาณนี้ นะครับใครชอบเปิดใครไม่ชอบผ่านผมมองว่ามันช่วยได้เยอะจากคอมเมนต์น่ะก็จะมีคนที่เปิดได้นะและใช้แล้วบอกว่าชอบก็ค่อนข้างจะเยอะแต่ว่าก็ยังมีขีดจำกัดอยู่แค่ในเกมเล่นเองนะครับที่จะช่วยทีมได้ค่อนข้างเยอะส่วนเกมตั้งรับก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพราะว่าเปราะบางครับอาจจะต้องรอเกม buff แล้วกันนะแบบ buff ความสามารถนะครับต้องเน้นว่า buff ความสามารถเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ยังไม่ค่อยเห็นโคลนพวกเท่าไหร่นะโคลนพวกจะติดน้อยนะครับแต่ว่าพอ เกมเหมือนปรับอะไรไม่รู้นะร่างโคลนเหมือนจะติดดีขึ้นนะครับก็เรียกได้ว่าช่วยทีมได้ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับขอบคุณมากๆครับคุณสินนะส่งไอดีสวยๆเทพๆนะครับมาให้รีวิวนะครับซึ่งเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้นะครับเพิ่ม rate ตู้กาชานะเกียร์ Ranger แพ็คนะครับใครอยากจัดนะครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับเจ๊น้ำการค้าท็อปอัพเซ็นเตอร์นะครับปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะแล้วก็รับเติมเกมมากว่า 5 ปีนะเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS นะครับทางร้านไม่มีการกดแพ็คสำหรับ Android นะถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดได้เลยนะครับ ตอนนี้รับเติมเกมอื่นนะครับถูกรวดเร็วด้วยนะครับจะเติมเกมเติมบัตรต้องร้านเจ้น้ำการค้าเลยครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์นั้นเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับแล้วก็ใต้ description คลิปนะครับเจ้น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วครับใครพร้อมรีบไปจัดได้เลยนะครับใครมีตัวมูลใช้งานเป็นไงบ้างมาบอกกันสักนิดนึงนะซึ่งวันนี้ 9 ดาว max เลยครับกับเกียร์ แว่นปีกดาวนะครับได้ค่าตันด้วย 3.5 นะยกลอยนานโอ้โหเรียกได้ว่าป่วนค่อนข้างจะดีมากขึ้นชัดเจนนะแต่ก็อย่างที่บอกแหละนะว่าถ้าจะให้ลงทุนทำ9ดาว max นะครับก็ยังมี Ranger ตัวดีๆกว่านี้อีกหลายตัวนะครับที่เป็นตัวพื้นฐานของทีมนะฉะนั้นเนี่ยเอาตามสนุกแล้วกันครับอาจจะใช้พื้นฐานแค่เวล140ธรรมดาก็สามารถที่จะใช้ได้แหละนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ